ถ้าใช้ cutter ทั่วไปนะใบมีดจะเจอสภาพแบบนี้ดู ดู ให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆขณะที่เปิดกล่องพัสดุที่ว่าดีๆทุกคนดู ดูสภาพ โอ้โหเพราะว่าอะไรเพราะว่าใบมีดพวกเนี้ยมันเป็นใบมีดแบบธรรมดาเวลาใช้ไปสักพักโดนกาวจากเทปกาวโดนกาวจากกล่องพัสดุ จากใหม่ๆแบบนี้ก่อนหน้าที่เปลี่ยนเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้ ถ้าไม่อยากเจอปัญหาแบบนี้ผมแนะนำให้ใช้ cutter แบบใบมีดฟลูออรีนอันนี้คือใช้มาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วนะทุกคนดูแทบไม่มีรอยกาวเลยเพราะว่าใบมีดเนี่ยเคลือบฟลูออรีนมาแล้วใบมีดเนี่ยคือคมตลอดเวลาไม่เคยเปลี่ยนใบมีดเลยนะครับ cutter แบบเนี้ยเคลือบฟลูออรีนเท่านั้นยังไม่พอมันเป็น cutter แบบ ทู in วัน นะคือมีกรรไกรในตัวด้วยนี่ ตัวนี้นะครับผมเคยเห็นขายที่ญี่ปุ่นราคาหลักพันเนี่ยมีคนคิดค้นมาเกรดเดียวกันแต่ราคาแค่หลักร้อยนะเป็น cutter ก็ได้เป็นกรรไกรก็ได้ทั้งกรรไกรแล้วก็ cutter เนี่ยคือเคลือบฟลูออรีนไว้ให้แล้วนะครับใช้ยาวๆไม่เป็นคราบกาวไม่เป็นสนิมใครอยากสั่งไปใช้นะพิมพ์มาว่าสนใจ